สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่า YouTube ช่อง อ.เอก Channel นะครับ อ่าวันนี้พาทุกท่านมารับชมนะครับรถขุดนะครับ Volvo นะครับ อะไรอ่ะ สองหนึ่งศูนย์ B LC นะครับ ใช่หรือเปล่ามองไม่เห็นตัวเลข เป็นรถขุด จาก สวีเดนนะครับสัญชาติสวีเดน อันนี้ก็ ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับ <laughs> รายละเอียดก็ ยังไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะครับ เป็นคันแรกของช่องเลยนะครับ <laughs> อยู่กับ งานหน้างานนะครับถนนเส้นหนองบัวอำเภอหนองบัวนะครับ ทางขึ้น ไปสายอีสานนะครับ การทำงานของเขานะครับเป็นงาน เคลียริ่งนะครับขยายถนนสี่เลนนะครับ โอ้ หิน ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบสองตันนะครับ ส่วนทรงองเอวนี่ แข็งแรงนะครับ carrier สองตัว roller เขามีกี่ตัวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ roller แปดตัว carrier สองตัว ก็เป็นงาน ปรับ งานปรับระดับนะครับเกลี่ยดิน เพื่อจะ นำรถ เกตรถบดนะครับลงมาบดอัดข้างล่างนะครับ ต้องใช้แมคโครบุกเบิกก่อนนะครับ อ๋อเดินย่ำ ตามไปดูใกล้ๆนิดนึง รับชมกันมุมนึงนะครับ ขยับตามเข้ามานะครับ อี ซี สองร้อยสิบ B LC นะครับ คำว่า LC เนี่ยจะหมายถึงว่าช่วงล่างยาวนะครับ ในการเพิ่ม ลูกกลิ้ง roller นะครับ โอ้ โอ้ เสียงเครื่องนั้น นิ่มนะครับ แต่ดูแล้วน่าจะ ทำงานรอบจัดอยู่นะครับ ความเร็วความแรงนั้นไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ Volvo V O L V O นะครับ อ่านว่าวอนนะครับ Volvo หรือว่าถ้าตามฝรั่งเขา เรียกก็ Volvo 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 อ๋อ อันนี้ก็มีระบบ อะไรอ่ะ อัดจระบีนะครับที่ ที่อาร์มเนาะ ตรง ส่วนทางด้านตรงตรงนี้ตรงนี้อ่า ตรงนี้จะมีที่อัดจระบีนะครับ อัดจระบีตรงนี้แล้วก็ มันจะไปเข้า ยิงไปตามส่วนต่างๆนะครับ ที่เขากำหนดไว้นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้เจอนะครับ Volvo นะครับ ในช่องของ อ.เอก Channel นะครับ ก็ข้อมูลยังไม่มี <laughs> ไม่ใช่อ่ะยังไม่ค่อยได้ศึกษานะครับ ปกติจะเจอแต่รถ อ่าตลาดทั่วไปนะครับโกเบโกมัสุนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ หรือว่าใครมีความรู้อ่า มีข้อมูลที่อยากนำเสนอก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สีของเขาจะออกโทน เหลืองแบบ ไม่ได้เหลืองจ้าๆนะครับเหลืองแบบเหลืองออกไข่ๆนะครับ เหลืองเทานะ ไม่ได้ดำนะครับ มองเผินๆเหมือนจะเป็นแขนดำแต่จริงๆแล้วเป็นสีออก เทา มีเทาจืดๆนะครับ ไม่ได้ดำไปซะทีเดียวนะครับ ก็สำหรับ Volvo นะครับ หลายคน อ่าถ้าเป็นอย่างชาวบ้านจะไม่ค่อยค่อยซื้อมาใช้นะครับ ก็กลัวเรื่องอะไหล่หายากนะครับอะไหล่แพงนะครับ เห็นว่าเป็นยี่ห้อใหญ่นะครับ <laughs> ยี่ห้อของนอก จริงๆแล้วอะไหล่มีนะครับ มี มีครบทุกชิ้นชิ้นส่วนนะครับ เอา เดี๋ยวนี้นะครับ การเปิดกว้างนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำเข้านะครับ การสั่งอะไรมัน ผมว่ามันเราสามารถทำได้นะครับ เมื่อก่อนนี่ต้อง คน สั่งมาจัดจำหน่ายนี่เอกบริษัทนึงนะครับ <laughs> อะไรก็อีกบริษัทนึงอันนี้เขาน่าจะยิงตรงเลยนะครับ พร้อมเคลม มีทุกอย่าง โอ้ งานหินงาน เหมืองนี่ สบายครับ Volvo เอาอยู่นะครับ ฝุ่นฟุ้งเลย นะ ขออนุญาตปิดแมสนิดนึง มีระบบปัดน้ำฝนด้วยนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์นั้นอยู่ข้างบนหัวนะครับแล้วก็ ยื่นใบปัดลงมานะครับ โอ้ คุณขี่เริ่มหลวมนะครับ โอเคครับน่าจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับเดี๋ยว คลิปนี้นะครับขอจบนะครับวิดีโอการทำงานของรถขุดนะครับ Volvo นะครับ อี ซี สองหนึ่งศูนย์ B LC นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube อ.เอก Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ